สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ ชื่นชอบต้นไหนจดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ 098 ค่ะ 265 0905 ได้เลยนะคะ โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ หรือสแกน QR code ที่อยู่ด้านหน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่าส่งเหมา 60 บาทไม่ได้บวกเพิ่มน้อยยังให้ rate ราคาค่าส่งเท่าเดิมอยู่นะคะ ราคานี้แพ็คส่งให้ทั้งกระถางนะคะพี่ทุกต้นในคลิปนะคะที่แจ้งราคา คือจะเป็นราคาที่แพ็คส่งทั้งกระถางให้แล้ว โดยคิดค่าส่งเป็นแบบเหมาจ่ายคือ 60 บาทเท่านั้น พร้อมกับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย คลิปนี้ลงวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคมนะคะ ปกติหนูจะส่งไม้ให้วันจันทร์เนาะ ลงวันอาทิตย์แล้วก็ส่งไม้ให้วันจันทร์ แต่รอบนี้ขออนุญาตเลื่อนลูกค้าไปเป็นวันอังคารนะคะ ขออนุญาตเลื่อนไปเป็นวันอังคารเนาะนะคะพี่ๆจ๋านะคะ แล้วก็ถ้า พี่ๆท่านใดไม่มีไลน์พี่โทรมาได้เลยตามเบอร์ที่หนูแจ้งนะคะยกหูโทรศัพท์กดโทรศัพท์มาได้เลยแล้วก็แจ้งชื่อต้นไม้ที่ต้องการสั่งซื้อวันที่จะอยู่ตรงนี้ เพื่อให้ตรงกันเนาะนะคะ บอกได้เลยว่าชื่อนี้ลงคลิปเมื่อวันนี้ยังอยู่ไหมแค่นั้นเองไม่ได้ยาก แต่เก็บปลายทางแจ้งลูกค้านิดนึงขออนุญาตให้ลูกค้าอยู่รอรับพัสดุให้หนูด้วย 1-3 วันทำการก็ได้รับแล้วนะคะ เนี่ยวันนี้เปิดแบบ จึ้งๆทั้งนั้นเลยหนูบอกเลย
เริ่มหนักแล้ว
เริ่มหนักแล้วเริ่มคนถือเริ่มหนักแล้วใครรอหลวงพ่อวีระอยู่พี่วันนี้มาจัดได้เลยนะคะ
นึกของชอบ
แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่สวยมากพระล่วงหลังลายผ้าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้หนูมีอะไรมาแบ่งปันให้กับพี่ๆบ้างนะคะ หนูเปิดให้ต้นนี้ก่อนเลย ตัวนี้เป็นลูกไม้ชมพูนะคะ ลูกไม้ชมพูใบยาวเรียกแบบนี้ละกันค่ะพี่ๆเพราะว่าคลิปนี้ไม่น่าจะมีลูกไม้เยอะเท่าไหร่นะคะ ลูกไม้ชมพูใบยาวอ่ะพี่ดูขนาดใบเทียบกับฝ่ามือหนูนะคะ นี่ เห็นปะมาจึงอย่างนี้ละแล้วใบยาวจริง กระถาง6แค่นั้นพี่ดูความสูงด้านข้างได้เลยค่ะ ดู <laughs> ต้องไป8แล้วหรือจะขึ้น10ก็ได้นะคะ ลูกไม้ชมพูใบยาวออกหน้าโบราณโบราณนิดนึงนะคะพี่ๆจ๋าให้180 บาทพอค่ะ นำโชคใครถามหากอนี้เพิ่งเกิดความสวยขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวหนูให้ดู
มันยุบแล้วขึ้นใหม่
พี่ดูโคนนะคะ
นอกตู้
อ่ะโอ้โห
ยุบแล้วขึ้นใหม่หมด
พี่นับไม่ถ้วนเลยนะเห็นไหมมองเหมือนมองไม่เห็นเลยอะเพราะว่ากล้องมันซูมเข้าไป
10 ต้น
มันเยอะมากนะคะเดี๋ยวหนูโฟกัสให้ก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวหนูโฟกัสให้อีกทีนึง
เจ็ด แปดเก้าสิบ10ต้นเนี่ย
มันก็ไม่โฟให้วะ
แล้วมีหน่อตรงกลางอีก11ต้นเนี่ยหัวใหญ่
มันใหญ่มากจริงๆค่ะพี่หลายต้นนะคะฟอร์มกอกระถาง8แพ็คส่งทั้งกระถางเหมือนเดิม
ดูไซส์ มาดูได้ ป้ายทุกใบสวยๆ
ป้ายทุกใบอีกต่างหากแล้วชื่อดีด้วยนำโชคกระถาง8ฟอร์มกอหนูให้ทุ่นๆเลยพี่เอาไปที่300บาทพอไปหารกันเอาเองนะ นะคะให้ไปที่300พอค่ะนำโชค ตอนนี้ตัวนี้เป็นบอนเก่าชื่อว่าคุ้มเกล้า คุ้มเกล้าไม่ใช่โลนาพักนะคะพี่ไม่ใช่โลนาพักนะ
ไม่ใช่รณพักนะใครบอกรณพักตีมือนะ ใบมันใหญ่
ใบใหญ่แล้วก็เดี๋ยวมันจะออกชมพู
สะโพกมันใหญ่ งุ้มลง ใช่
นะเดี๋ยวมันจะกัดชมพูอ่ะเดี๋ยวให้ดูกี่ต้นต้นใหญ่หนึ่งหน่ออีกเท่าไหร่
สอง
หน่ออีกสองกระถาง8 ใช่ไหม
หน่อต้นหนึ่งมั้งหน่อต้นหนึ่ง
หน่อหนึ่ง
ต้นใหญ่
อ่ะใหญ่หนึ่งหน่อหนึ่งนะคะแต่หน่อ
ใหญ่ใหญ่สอง
ใหญ่สองหน่อหนึ่ง
พูดมั่วไปหมดแล้ว
อ่ะ ใหญ่สองหน่อหนึ่งกระถาง8ฟอร์มกอไม่ต้องคิดเยอะ ให้ที่230บาทแพ็คส่งทั้งกระถางเหมือนเดิมค่ะ ดารานพรัตน์มันเก่าไปแล้วค่ะพี่ต้องเป็นตัวนี้เลยดาราประกายแสงใช่ไหมดาราประกายแสงแล้วต้นนี้ป้ายทุกใบแล้วป้ายสวยด้วยนะคะ
ป้ายสองฝั่งเลย
ใช่ป้ายแบบ
สองฝั่งสองฝั่งหมายถึงว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้ซ้ายขวา
จึ้งๆเลย ดารานพรัตน์เรื่องความถึกนะคะพี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะใบหนามากหนามากๆแล้วก็มีโอกาสใหญ่ได้อีกแต่ว่าตัวนี้ เต็มฟอร์มมันไปเท่ากับตัวเดิมไหม
เก้า
เท่าเนาะ อ่ะความสูงด้านข้างหน่อย ได้ชั้นได้แฉกนะคะอยู่กระถาง6แต่ล้นกระถางแล้วหนูให้180บาทนะคะดาราจรัสแสง
ดาราประกายแสง
ดาราประกายแสงนะคะดาราประกายแสงนะคะ
มันตั้งชื่อแบบของจองกันหลายตัวเลย
ใช่มันหลายดารามากดาราประกายแสงต้นนี้180ค่ะกระถาง6นิ้ว มนกฤติยาฟอร์มกอไม่กอยังไงพี่ดูลูกลูกเต็มโคนลูกหลานเต็มโคนหมดเลยนะคะอันนี้ save ได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ชิดโคนหน่อแบบนี้ save หน่อให้ได้นะคะมนกฤติยากระถาง6อันนี้ก็แนะนำให้ไปขึ้น8แล้วก็ใบเขาจะยาวสีจะ dark ๆหน่อยนะคะหนูให้ที่180บาทพอน้องอยู่กระถาง6นะคะแต่ว่าพี่เอาไปย้ายขึ้น8ได้เลยเดี๋ยวแตกหน่อแตกกอแน่นอนดูความสูงด้านข้างหน่อยนะเห็นไหมชั้นใบได้สวยมากมนกิติยา180ค่ะ นี่เป็นรถทเสนแผลงเพราะว่าจริงๆนะถ้ารถทเสนมันจะชมพูแป๊ดกว่านี้ปะ มันจะชมพูแป๊ดกว่านี้เลยแต่อันนี้เหมือนมันเน้นลายกระดูก ต้นเดี๋ยวบอน <laughs> คือคลิปนี้บอนเก่าเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันแล้วก็มีบอนใหม่แบบว่าเป็นฟอร์มกอก็ด้วยนะคะรถทเสนแผลงน้องอยู่กระถาง5แต่ต้นไม่เล็กค่ะพี่ดูได้เลยนะคะเทียบขนาดใบกับฝ่ามือให้ดูแบบนี้ได้เลยค่ะต้นไม่เล็กเพราะฉะนั้นพี่เอาไปขึ้น8ได้สบายๆนะคะรถทเสนแผลงเนาะหนูให้ที่170 บาทละกันค่ะ อนันตการจริงๆอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหนูให้ดูเพราะว่ามันจะต้องชมพูแบบนี้ ใช่ไหม
สองหาง
สองกระถางไปเลยนะคะเนี่ยมันจะต้องชมพูออกประมาณนี้เลยแต่ว่าต้นนี้ก็ใกล้เคียงอ่ะไม่เป็นไรขายไปทั้งสองต้นละกันอนันตการนะคะกระถาง6ทั้งคู่พี่ดูความสูงได้เลยต้นไม่ได้เล็กจนเกินเหตุนะคะอย่างน้อยๆก็เกือบไม้บรรทัดแล้วอนันตการหนูให้ต้นละ180เป็นบอนป้ายนะคะพี่ๆเนี่ยเห็นป่ะมันจะต้องป้ายชมพูอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันยังไม่ออกชมพูมันก็จะขาวแต่เป็นบอนป้ายอนันตการตัวนี้ทำยากให้180 บาทค่ะ มาต้นนี้พัดมณี ทำตลาดแตกมาแล้วจีนทำตลาดแตกมาแล้วนะคะพี่ๆพัดมณี มันเป็นบอนที่มีเม็ดแล้วก็มันจะออกป้ายขาว เนาะนะคะแล้วใบกลมดิกเลยพี่ดูด้านข้างหน่อยเนี่ยฟูมากดูดินี่แค่กระถาง6นะแต่ฟูล้นกระถางมากเลยแล้วราคาแรงมากแต่ไม่เป็นไรวันนี้หนูให้พี่ราคาเบาๆนะคะ พัดมณีให้ที่190 บาทพอค่ะกระถาง6แต่พี่ดูมองไม่เห็นกระถางเลยนะกระถางอยู่ไหนยังไม่รู้เลยอ่ะเพราะมันล้นมากๆเลยค่ะต้นเนี้ย อ่ะมาที่ต้นนี้ไก่ลูกไม้ไก่แดงพี่ดูนะคะมันไม่ได้แดงแบบธรรมดา
เน้นเลย
มันแดงแดงอ่ะมันแดงจนมันจะเป็นแดงเลือดหมูเลือดนกแล้วอ่ะเนี่ยแดงเลือดนกได้เลยนะ คือมันกัด เต็มใบเลยนะคะแล้วก็เนี่ยออกดอก จนออกดอกแล้ว ไม้มันสมบูรณ์มากอ่ะใบนี้อาจจะทิ้งใบระหว่างขนส่งนะคะน้องอยู่กระถาง8วันนี้หนูให้ราคาเบาๆเลยพี่อะดูด้านข้างหน่อยปะ กี่ต้น
สองต้น
อย่างน้อยๆต้องมี2 เนาะ
สองไม่นอด้วย
อ่ะหนูให้190 บาทลูกไม้ไก่แดงกระถาง8นะคะพี่ดูกระถาง8นะ190พอค่ะ ขอแน่นๆอีกสักกอค่ะพี่วันนี้มากอแน่นๆเยอะมากตัวนี้เป็นนางยักษ์วิชุดานะคะฟอร์มกอนับต้นให้หน่อย แอบดูตรงนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเยอะมาก
ประมาณ6-7 ต้นนะมั้ง
อ่ะนะคะ
ทำกอรวมๆไว้หยุ่มๆมาไว้เนี่ย
อ่ะกระถาง8ค่ะพี่นะคะดูความสูงด้านข้างด้วยค่ะไปไงปึ้งไม้แน่นมาหนูให้ที่250 บาทพอนะคะนางยักษ์วิชุดาฟอร์มกอกระถาง8แพ็คส่งให้ทั้งกระถางเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็เป็นบอนเก่าอีกตัวหนึ่งถ้าใครชอบความใหญ่อลังการ เป็นไม้ธรรมดานี่แหละวังทองนะคะวังทองธรรมดาธรรมดานี่เลย พี่เห็นหน้าคนถือหรือเปล่าล่ะ <laughs> ใหญ่กว่าหน้าอีกกระถาง8 นิ้วค่ะนะคะไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่เนาะนะ อ่ะให้เท่าไหร่ดี ขอที่230 บาทพอนะคะวังทองคือมันเป็นไม้แบบไม้โบราณนะคะพี่ๆคือใบจะใหญ่กระดูกจะชัดลายใบจะสวยสวยมากต้นนี้เอาไป230พอค่ะ อันเนี้ยไม่แน่ใจชื่อ แต่ไม่ใช่เหล็กน้ำพีมันจำไม่ได้พี่แต่ว่ามันมีชื่อแต่ว่านี่ที่ดูนะ
จำไม่ได้ ไม่รู้ หมูใต้ใบ
สีมันออกดำมีหูใต้ใบแล้วก็ใบอ่ะไปอ่ะมันจะออกเป็นแฉกเป็นแง่ง
ระบายมันคล้ายๆเหมือนเจ้า เป็นลูกไม้
เนี่ยดู งั้นหนูเรียกเป็นลูกไม้ไปก่อนแล้วกันนะพี่นะแต่มันมีหูใต้ใบอ่ะจำชื่อไม่ได้จริงๆนะคะ
จำชื่อไม่ได้มันไม่มีชื่อจำชื่อไม่ได้อะ แต่ใบดำมากเลย
ใบดำมากเนี่ย
เงาแวบเลย
ไอ้ที่ใบแก่มันจะออกอย่างนี้ก่อนนะคะ
แต่มันจะอัศวินดำกับใบมันก็ไม่เป็นคลื่นอย่างนี้นะเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่ อัศวินดำเราไม่มีหู
ดูใบเนี้ย ดูใบมันเป็นคลื่นเนี่ยขอบ
เหล็กน้ำพีก็ไม่มีหู
สวยมากอ่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าอะไร แต่อยู่กระถาง8ค่ะนะคะ หนูเรียกเป็นลูกไม้ดำมีหูละกัน ลูกไม้ดำมีหูกระถาง8นิ้ว ให้พี่ๆที่200บาทพอค่ะ ลูกพระยอดขุนพลคู่กับใบหอกอยู่ในกระถาง12นะคะอยู่ในกระถาง12แล้วออกดอกแล้วด้วย
ดอกสวยแล้ว อ๋อมีดอกด้วย ใครอยากได้ดอกไปทำ
ใบหนามาก และยังใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยนะคะ กระถาง12แพ็คส่งให้ทั้งกระถางเลย ลูกไม้กอรวมนะคะ หนูเรียกเป็นลูกไม้กอรวมนะพี่ดูความสูงด้านข้างหน่อย พุ่นนะ นะคะ
ใหญ่
ใหญ่พี่ไม่ต้องกลัว อันนี้ต้องไปต้นเดี่ยวๆ หนูให้450บาท ไปต้นเดี่ยวๆในที่นี้คือพี่จะสั่งมา5ต้น6ต้น แต่อันนี้ต้องไปคนเดียว แค่นั้นแหละง่ายๆนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ
กระถางที่สองนะ
กระถาง12นะคะ กระถาง12นิ้ว แล้วต้นใหญ่มากนะคะ450บาท ลูกไม้กอรวมพี่จะได้ ลูกพระยอดขุนพล1แล้วก็ตัวใบหอกตัวเนี้ยนะคะ เนี่ยออกสะโพกสีสวยๆอย่างเงี้ยอีก1ต้นด้วยค่ะ ต้นนี้นางบัวคำ นางบัวคำกับราชินีเจ้าเวหาไม่เหมือนกันนะ นางบัวคำจะออกสะโพกหน่อยๆนี่เห็นไหมนะคะ
นี่หน่อยสะโพกเยอะเลยเหรอตอนเป็นฟอร์มสวย
แต่ใบหนาใบหนาสวยมากอ่ะดูความสูงด้านข้างหน่อย อ่ะหนูให้180บาท นี่น้องก็อยู่กระถาง6นะคะพี่ นี่อยู่กระถาง6นะ แต่ใบหนาใบแข็งมากๆเลยนะคะ เนี่ยอ่ะดูใบมีตำหนินะ แต่ไม่ทิ้งใบนะคะ เนี่ยใบมีตำหนิแต่ไม่ทิ้งใบ หนูให้180ค่ะ นางบัวคำ เต่านินจา ดูใบใหม่ก่อน ชมพูสวยมาเลยนะคะ หลังงุ้มเป็นหลังเต่าเลยนะคะพี่น้องอยู่กระถาง8ดูด้านข้างหน่อย น้องอยู่กระถาง8นิ้ว
ล้นกระถางแปดแล้วเนี่ย
ใช่ วันนี้หนูให้270 บาท เต่านินจาไซส์แม่พันธุ์นะคะ เพราะว่า กระถางน้อยๆกระถาง4ก็ขายกันต้นละ100นะพี่นะคะ ใบยังไม่พ้นเหรียญ10เลยมั้งนะคะ แต่อันนี้หนูให้ไซส์แม่พันธุ์เลยกระถาง8นิ้วล้นๆเลยให้270 บาทแพ็คส่งทั้งกระถางให้เลยค่ะ กวนอิม อันนี้คือกวนเลยนะคะ ไม่เป็นสหัสไม่เป็นอะไรทั้งนั้น กวนของแท้ กวนของแท้ๆเลยค่ะพี่นะคะ พี่ดูขนาดใบก่อนนะคะ ดูขนาดใบก่อน ใครอยากได้ไม้ขาวๆฟอร์มกอดูด้านข้างหน่อย กี่ต้น
สาม
สามต้นใหญ่ๆ
ต้น
สามต้นใหญ่ๆได้แน่
สี่ต้น สามสี่ต้น
3-4ต้นแหละใบก็สั่งนี่ไม่ต้องแถมไปก็ได้นะ เอาออกไป
เอา
ผักกระสัง
ไปแล้ว
ให้ไปที่220 บาทยกกอให้เลยค่ะกวนอิมกระถาง8นิ้วค่ะพี่ ลูกไม้ขาวกระดูกเขียวแต่ตัวนี้จะติดชมพูที่สะโพกนิดๆเลื่อเลื่อเลื่อเรื่อ
ใบยาวมากเลย
ใบยาวมาก
สวยมาก
อ่ะพี่ดูนะคะใบยาวไม่ยาว นะคะ
เห็นไหมกระดูกไปเนี่ยเล่นกระดูกอะเล่นลายไปเนี่ย
เนี่ยพี่ดูนะคะดูมุมนี้จะเห็นชัดเลยและเน้นกระดูกนะคะน้องอยู่กระถาง8ดูความสูงด้านข้างหน่อยค่ะ อันนี้คือต้นเดียว
ต้นสองต้น
อ๋อ2ต้นถึงว่าทำไมใบดก
ไม่ใช่สองต้นนี่คือต้นใหญ่กับหน่อแล้วเนี่ย
อ๋อ
หน่อมันขึ้นหน่อแล้วมาสุดฟอร์มหน่อ
อันนี้นี่ให้พี่ดูอย่างนี้พี่จะเห็นได้ชัดนี่เห็นปะ
นี่เป็นหน่อ นี่หน่อ
มีหน่อแล้วแล้วก็มีหน่อต้นใหญ่นะคะกำลังแทงใบได้2หลอดนะคะเห็นเลยว่าได้2ต้นลูกไม้ขาวกระดูกเขียวกระถาง8หนูให้250
ต้นใหญ่
บาทพอค่ะ ดาบนันทกาวุธนะคะไม้สะโพกอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บ
ตอนนี้แนะนำให้รีบซื้อเพราะเดี๋ยวมันใหญ่
ใช่ต้นนี้ให้รีบ
จะ
รีบรีบรีบ
ถ้าขึ้น8เมื่อไหร่เราก็ไม่ขายราคานี้แล้ว
รีบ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 ดูด้านข้างหน่อย
จะรีบเคลียร์ตู้ไว้ปลูกกระถางสี่เนี่ยกระถางสี่ไม่พอ
ใช่ ให้100วันนี้ให้ราคาเบาๆดาบนันทกาวุธให้170มันจะออกสะโพกค่ะพี่ออกสะโพกนะชมพูแล้วก็หางใบยาวสวยมาก
กระดูกเข้ม สวยมาก
พี่ไปลองเลี้ยงดูแล้วพี่จะติดใจในความสวยของเขา170 บาทพอค่ะกระถาง6นะ ขาวๆ ใบใหญ่ๆไปแล้วมาดูขาวๆเร็วๆบ้างนะคะตัวนี้ออกสะโพกนะคะปีกนางพญาหงส์และใบยาวมาก
เหมือนจะหมดกออันนี้น่าจะเป็นกอสุดท้ายแล้วแหละ
ถ้าพี่ น่าจะหมดแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรอชุดหลัง
ต้องรอผ่ารอชุดหลังแล้วปลูกผ่า
อันนี้พี่จะได้2ต้นในกระถาง6คร่าวๆนะแต่ถ้ามีแอบ ขึ้นไปก็แถมไปละกันให้ที่วันนี้ให้ราคาเบาๆปีกนางพญาหงส์ให้190ค่ะกระถาง6นิ้วเหมือนกัน ธิดาสยมนา พี่ขาใครยังไม่มีหรือใครหลงไหลในบอนใบสีชมพูใบยาวๆต้องเก็บ1ใน4สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ1ใน4เนาะยังมีธิดาสายมนาธิดาสาเกตธิดาสาคาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูจำไม่ได้อีกสระหนึ่งแต่
มีสาทอง
อันนี้คือธิดาสยมนากระถาง8นิ้วพี่ดูความสูงด้านข้างต้นไม่เล็กนะคะ <laughs> น้องไม่ได้ต้นเล็กเลยแล้วกัดสีแล้วด้วยเนี่ยให้ดู180
อันนี้ก็สีแล้วอะ
บาทค่ะธิดาสยมนาค่ะ พระร่วงหลังลายผ้าสีจริงชมพูสวยมากแล้วใบก็หนามากด้วยนะคะใบโคตรหนาเลยพระร่วงหลังลายผ้าน้องอยู่กระถาง8นะคะดูความสูงด้านข้างหน่อย พุ่นนะกระถาง8นิ้วไซส์แม่พันธุ์พี่ดูโคนต้นนะคะพี่ดูโคนนะโคนแน่นๆเลยนะคะแล้วกัดสีแล้วสวยมากให้ที่270 บาทนะคะ นะพระร่วงหลังลายผ้านะคะพี่ราคาถ้าแบบว่าต้นใหญ่ฟอร์มกอไม่ได้ราคานี้นะคะอันนี้มันเป็นต้นเดี่ยวนะพี่ๆแล้วสวยจริงๆพระร่วงหลังลายผ้านะคะ270 บาทแพ็คส่งทั้งกระถาง8นิ้วไปเลยจ้ะ หลวงพ่อวีระไว้ท้ายคลิปไปเลยพี่ใครอยากได้ ขอแบ่งไซส์นี้ให้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีย่อมลงมานิดนึง แต่ก็ยังอยู่กระถาง8อยู่ดี แต่เริ่มกัดสีแล้วนะคะ อ่ะใครอยากได้หนูแบ่งให้กระถาง8นะคะ พี่ดูความยาวของใบนะ เนี่ย ความยาวของใบนะคะ นี่ยังไม่สุดนะคะ ดูความสูงด้านข้างหน่อยจ้า กระถาง8นิ้ว แพ็คส่งทั้งกระถางให้เหมือนเดิม คอนเซปต์เดิม 280 บาทพอค่ะนะคะ ให้ที่ 280 บาทพอ ชื่นชอบต้นไหนพี่จดชื่อโทร สั่งซื้อที่เบอร์ 098-265-0905 ได้เลย โทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกัน ค่าส่งก็เหมาไปเลย 60 บาท ไม่ได้บวกเพิ่ม มีบริการเก็บเงินปลายทางให้อีก ย้ำอีกรอบลงคลิปวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม แต่หนูจะส่งไม้ให้วันอังคารที่ 9 ธันวาคมนะคะ เพราะว่าวันจันทร์หนูติดธุระเนาะ จะพยายามรีบกลับมาเคลียร์ไม้ให้ได้ตามที่แจ้งนะคะ พี่ๆค่ะนะคะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ